หนูคิดว่าหนูมีสติขึ้นค่ะเพราะว่านั่งสมาธิเมื่อเช้าทำให้หนูคิดเรื่องออกค่ะ
ทำให้หนูคิดเรื่องออก
เรื่องออกใช่ค่ะ
เห็นไหมคะอันนี้ก็คือจริงอย่างที่วิทยากรคุณครูอาจารย์เขาก็จะชมว่าบ่ายนี้นักเรียนเดินสมาธิคือเดินจงกรมได้ดีมากและนั่งสมาธิได้ดีมากคือจะเห็นพัฒนาการที่ต่างจากเมื่อเช้ามากเลยนะคะมีอะไรอีกไหมลูกหมี
ไม่มีแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูกลับบ้านไปนั่งสมาธิทุกวันเลยค่ะ
โอเคน่ารักมากทำไมนี่แหละใช่
น่ารักเลยค่ะ
เอาเพื่อนรักหนูถั่วพูเหรอลูกมาถั่วพู
ครับ ผมชื่อถั่วพูครับ ผมชื่อถั่วพูครับ ก็วันนี้ก็สนุกมากครับก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับสมาธิ วิปัสสนา สติ ปัญญานะครับก็ผม โดยส่วนตัวผมเป็นนักกีฬากับการเรื่องที่แบบมีสมาธิเนี้ยมันจำเป็นมากๆก็ก่อนแข่งกีฬาผมต้องนั่งสมาธิก่อน5 นาทีครับ
ผมเล่นอะไร
ผมเล่นบาสเกตบอลครับ
โอเค เก่งมากเลยลูก
มันจะได้แบบมีสมาธิแล้วก็มีเนตี้ในสมองนะครับมันจะแบบ ไม่โลกไม่วอกแวกครับจะได้แบบว่าอ๋อคิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลยเพราะว่ามัน กีฬาที่ผมเล่นมันเร็วมากครับจะบอกว่าเราต้องมีสติทุกครั้ง แม้ว่าจะออกใช้ชีวิตข้างนอกก็ต้องมีสติทุกครั้ง ขอบคุณครับ
คิดมากคิดอะไรไปเรื่อยแล้วพอได้นั่งสมาธิมันก็ได้ปล่อยวางไม่ได้เอาใจไปอยู่กับเรื่องนั้นก็เหมือนเอาใจไปอยู่กับตัวเอง
คนเนี่ยปล่อยวางซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากนะแต่หนูใช้คำนี้ได้
หนูก็ชอบคิดมากเหมือนเพื่อนแบบบางวันมันก็มีเครียดทุกคน
โอ้เหรอ เครียดเรื่องอะไรหมายถึงว่าทางเพื่อนหรือเรียนหรืออะไรที่เขาบอก
เป็นเรื่องเรียนหนูไม่ค่อยอยากพูด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็พอได้นั่งสมาธิมันก็โอเคขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนูก็เป็นคนเดียวก็สมาธิก็จิตมันก็หลุดมากหนูไม่ค่อยว่าอะไร
ต้องฝึกบ่อยๆ เพราะว่าการที่เราไปคิดเรื่องอื่นแล้วมันทำให้เราเศร้าหรือกังวลเนี่ยนะให้ฝึกอย่างนี้เลยลูกดึงจิตกลับมา เพราะฉะนั้นคำว่าปล่อยวางมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ5 นาที 10 นาทีนั้นนะ ต่อให้เราไปคิดมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่พอเราดึงจิตกลับมาเราจะมีพลังเหมือนจิตคนเนี่ยเหมือนนุ่น สมมติคุณยกตัวอย่างถามว่านุ่น1 กิโล กับเหล็ก1 กิโลอันไหนหนักกว่ากัน นุ่น1 กิโลกับเหล็ก1 กิโลอันไหนหนักกว่ากัน
เท่ากัน เท่ากัน
ต้องเท่ากันจริงมากก็1 กิโลเท่ากันน่ะ ถ้าเกิดครูเอานุ่น1 กิโลไปปากระจกตรงนี้ กับเอาเหล็ก1 กิโลไปปากระจกตรงนี้หนูว่าอันไหนมันจะแตก เยอะ นุ่น1 กิโลหนูว่าจะแตกไหม
ไม่แตก
ไม่ใช่ไหมนุ่นมันมีอาการที่เราเห็นก็คือมันต้องใหญ่มากแต่มันไม่ได้มีพลังพอที่จะไปทำให้กระจกแตก แต่ถ้าเกิดว่าหนูสามารถที่จะมีเครื่องมือ ดึงไอ้มวลของนุ่นกลับมาอยู่ตรงนี้ดึงลัดเข้ามาดึงลัดเข้ามาเหมือนเราใช้คำว่าพุทโธดึงจิตของเราที่ฟุ้ง เข้ามาอยู่ในจุดจุดเดียวกัน นุ่นนั้นน่ะ1 กิโลที่ถูกการรัดเข้ามาแน่นแล้ว ปากระจกใหม่หนูว่าแตกไหม มีโอกาสแตกใช่ไหมนั่นหมายความว่าพลังของเราที่เกิดจากการละม่อม มันสร้างได้ แบบเดียวกันเลย ก็จะมีพลังเข้ามาด้วยตัวของเรา ไม่ต้องไปอาศัยกำลังใจใครเลยและเราจะเป็นฝ่ายให้กำลังใจคนอื่นด้วยเนาะเมื่อเราเปลี่ยนไป เรา
ก็เลยถนัดข้างซ้ายแล้วทีเนี้ยเวลาเดินอ่ะหนูจะต้องมองลงข้างล่างเลยทีเนี้ยเวลาหนูเดินอ่ะมันก็แบบมีเอียงไปทางหนักไปทางซ้ายมากกว่าเพราะกระเบื้องมันตรงใช่ไหมคะหนูก็เลยรู้สึกตัวเองว่าเออเนี่ย ตัวเองอ่ะ ถนัดตาข้างซ้ายแล้วแบบก็เดินเอียงเซไปมาหนูก็เลยอะกำหนดกระเบื้องให้แบบเดินให้ตรงแล้วก็พยายาม ให้ตัวเองอะเดินให้ตรงกระเบื้องเพราะว่าในชีวิตประจำวันหนูเนี่ยเวลาหนูขับรถอะหนูก็ตาข้างนี้เวลาหนูขับรถอะหนูว่าขับเอียงไปทางซ้ายบางทีก็จะลงข้างทางอะไรแบบนี้ ใช่หนูก็เลยก็รู้สึกว่าไอ้กิจกรรมเดินจงกรมเนี่ยมีประโยชน์กับหนูมากเลยค่ะ
มันเป็นการฝึกตัวเราเอง แล้วเราจะคิดหรือจะแก้ปัญหาอะไรครูเองก็เป็นคนที่ชอบเดินจงกรมเวลาครูคิดปัญหาไม่ออกครูจะเดินจงกรมนะคะ ค่ะ
มากค่ะหนู
ใกล้ๆปากเลยไมค์ใกล้ๆปาก
ก่อนตอนนั่งสมาธิหนูก็รู้สึกว่าหนูได้อยู่กับตัวเอง หนูก็รู้สึกหนูมีสมาธิมากขึ้นพอช่วงพักหนูก็กลับไปแก้คณิตต่อหนูก็ ใช้สติใช้สมาธิแล้วหนูก็คิดได้ทำงานได้หนูก็ผ่าน
อ๋อเก่งมาก ที่สมาธิ